ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ มื้อนี้ก็ มีสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับเนาะ อ่า หลายคนนะครับ อาจจะถามเข้ามาว่าการทาฟีโรโมน ครับ การทาฟีโรโมน ทาแบบใดนะครับ ทาแบบใดนะครับเน้นว่า ลักษณะลักษณะการใช้งานน่ะ ลักษณะการใช้ไอ้ใช้ว่า ลักษณะการใส่งานน่ะใส่จังใดนะครับเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับที่ที่เราจะทาฟีโรโมนคือเราเตรียมกล่อง สารล่อผึ้งสำรวจเนาะเราเตรียมกล่องเสร็จจังซี่ครับ เห็นไหมครับ เตรียมกล่อง เตรียมกล่องเสร็จ นะครับเตรียมกล่อง เตรียมกล้องแล้วปุ๊บ บ่โดนครับคลิปนี้ประมาณสักเอาจัก หานาทีพอ เว้า ไกลกับขันเว้ากับหลายนะครับ หานาทีพอ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามื้อนี้เป็นวันที่ เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขณะนี้เวลาประมาณจัก แปดโมงเช้า ที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือจังหวัดอุดรธานีอำเภอนายูงครับ เอาละครับเว่าถึงสถานที่กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเนาะอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ว่ามาถึงกอง การทาฟีโรโมนเนาะการทาสารล่อผึ้งเนาะขอใส่คำว่าสารล่อผึ้งหรือว่าฟีโรโมนแล้วแต่คนจะเรียกครับ สูตรของไผของมันเนาะสูตรของพันผึ้งเนาะ ของผมจะมีแปรงครับ แปรงท่า หลังจากที่เราเตรียมกล้องเสร็จแล้วนั้น คือ ล่นไฟนะครับ ล่นไฟ ล่นไฟกล่อง เรียบร้อยปุ๊บ เข้ากะ นี่ครับ เปิด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบ่เห็นเนาะ จุ่มจุ่มเข้าไปเท่านึงครับ พอจุ่มเข้าไปเท่านึงแล้วก็ ท่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมท่าก่อน เสียเห็นนะ ชัดเจนมากเห็น มองนี่ที่เป็นหูเขาทั้งในนะครับนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ รูเข้าด้านในนะ ให้อันนี้ที่เป็นฝาบนที่เพิ่งจะไปก่อลงรังคือผมผมปิ้นผมปิ้นนะ ผมผมจะเอ่อภาษาไทยเขาใส่อีหยังล่ะผมก็บอกใครเข้าใจความมาสั่นต่อนี่ฝาฝาด้านบนด้านในเนาะ ถ้าถ้าตรงนี้หมุนหมุนหมุนรอบบ่หลายครับ จุ่มแค่นึง แล้วก็ มาจุ่มอีกแค่ที่สองครับ ใช่ละเห็นปะ นี่นี่ แค่ที่สอง มาท่าตรงนี้นี่นี่ รูเข้าด้านใน นะครับ รูเข้าด้านในนี่นี่นี่ท่าตรงนี้ พอท่าตรงนี้แล้วปุ๊บพอแล้วครับบัดนี้ ด้านในนี่นี่ ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังได นะครับ ขั้นตอนต่อไป แก๊สได้นี่ครับแก๊สได้นี่ ว่าว่าขี้โผขึ้นไหล ใช้ไฟนะครับ ใส่แก๊สใส่ไฟครับ ไฟล้น ไฟล้นหม่องที่เฮาเฮาทาฟีโรโมนเนาะ เป็นแก๊ส อาจจะบ่เห็น เพราะเป็นหยังครับมันมีความร้อน ใส่ไฟล้นหม่องที่เฮาทา ให้มันระเหิดขึ้นครับ ทาด้านนอกด้านในแล้วก็ด้านนอกหม่องหู หูข้างเขาพร้อมนะครับ ล้นเพื่อหยัง นะครับบางคนอาจจะถามว่าโอ้บ่อยากให้เป็นขี้โป้ได้บ่รอ นะครับล้นเพื่อหยังเนาะ ล้นเพื่อให้อ่าความร้อนเนี่ยมันไประเหิดระเหยอ่า น้ำสารล่อผึ้งเนาะแล้วบัดนี้สารล่อผึ้งเนี่ยจะเปลี่ยนอีกสถานะหนึ่งจากกลิ่นหนึ่งเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนอีกสถานะหนึ่งเป็นอีกกลิ่นหนึ่งแล้วบัดที่นี่ มันก็จะเป็นการดึงดูดผึ้งได้ดีอีก อีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่คือขั้นตอนวิธีการดึงดูดผึ้งวิธีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือวิธีการ อ่า ทาฟีโรโมน ทาสารล่อผึ้ง หรือว่าทา อิหยังก็แล้วแต่ นะครับที่อ่าเป็นสารล่อผึ้งชนิดหนึ่ง นะครับ คือคือคือที่บอกในในคลิปนี้บางคนอาจจะยังบ่เข้าใจเที่ยหรือว่าบางคนอาจจะเข้าใจแล้วก็ อ่า เบิ่งไว้เป็นวิทยาทานนะครับหรือว่า เอามาแชร์กันเอามาแชร์กันเพื่อแบบว่า ให้ผู้ที่สนใจ ได้ศึกษาเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นอีกแนวหรือวิธีหนึ่ง ของการเตรียมกล่องที่จะไปล่อผึ้งนะครับเนาะ ครับ สำหรับการอ่า ทาฟิอ่าทาฟีโรโมนทาสารล่อผึ้งสารอ่าล่อผึ้งสำรวจนะครับก็เป็นดังเช่นที่ที่ผมกล่าวมาสำหรับสุดท้ายคลิปกะ ผมก็อาจจะอนุญาตขอขอบอกว่าสิ่งใดที่ดีก็ เก็บไว้ สิ่งใดที่ เป็นประโยชน์ก็เอาไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อสิ่งใดที่บ่เป็นประโยชน์ก็ทิ่มไปนะครับเนาะ ครับสำหรับการ ทาสารล่อผึ้งคลิปคลิปนี้ ช่อง น้ำผึ้ง โพรงป่า SUBIN ก็ ขออนุญาตใช้คำว่าสวัสดีครับ